สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับมอบหมายภารกิจ ให้มานั่งเลี้ยงวัว <laughs> มานั่งเลี้ยงวัวอยู่ข้างคลองชิวๆนี่แหละจ้าเพื่อนๆเนาะบรรยากาศข้างสวน ห้วยหนองริมคลองเนาะจ้า วัวเหลืออยู่หนึ่งตัว แต่ก็ต้องยังต้องเลี้ยงยังต้องดูแลเขาเหมือนเดิมเนาะ หนึ่งตัวก็หนึ่งชีวิตนะคะเพื่อนๆจ้า บรรยากาศชายคลองก็ประมาณนี้เลย มานั่งเลี้ยงวัวตอนเย็นเนาะ ตอนแรกก็ทำงานอยู่ในสวนนั่นแหละ ก็ปล่อยวัวให้แทะเล็มหญ้าอยู่ข้างคลองเนี่ยข้างสวนเนี่ย ทีนี้พ่อบ้านกลัววัวจะเตลิดไปที่อื่นก็เลยใช้ให้มานั่งดูวัวเนาะ มานั่งเฝ้าวัววัวเดินไปไหนแล้วไม่รู้ มานั่งรับลมชมวิวเลี้ยงวัวอยู่ข้างคลองนี่แหละจ้าเพื่อนๆเนาะ จะให้ดูบรรยากาศข้างคลองข้างบ้านข้างสวนนะคะเพื่อนๆจ้ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ ห้วยหนองริมคลอง ใครอยากน้ำก็มาเออใครอยากอาบน้ำก็มาอาบด้วยกันเด้อเนี่ยน้ำ สวนเราก็อยู่ติดห้วยติดคลองนะคะทุกคน แต่ละงัวข่อยคุณเห็นไหมจ้ะ เลี้ยงงัวตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเอาเข้าคอกแล้ว ไม่อยากจะล่ำเขาเนาะ ให้เขาเดินกินแบบอิสระเนาะ บรรยากาศบ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละจ้าเพื่อนๆเนาะ ในสวนเราก็จะมีต้นไม้หลายๆพันหลายๆอย่างเนาะสวนปาล์ม ปาล์มก็มีไม่กี่ต้นกอไผ่ตรงก็มียังไม่ได้ไปดูหน่อเลยมีหน่อหรือเปล่าไม่รู้ กินมากก็ไม่ดีทำให้ปวดหัวเข่าเนาะ ถ้ากินหน่อไม้ก็ต้องใส่ใบย่านางนะคะทุกคน วันนี้ก็เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็จะขอตัวอีกสักพักก็ขอตัวกลับบ้านแล้ว นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม บรรยากาศบ้านนอกก็สดชื่นประมาณนี้นะคะ สวัสดีนะนะคะ บ๊ายบาย